นะคะ ได้เข้ามาประจำการ และก็รุกล้ำเข้ามาในเขตพื้นที่ประเทศไทย โดยมีการตะลุยบุย ตะลุยบุย ตะลุยบุย ใช้อาวุธหนัก ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงต่างๆ เข้ามาในเขตตาควาย เมื่อคืนของวันที่ 28 ก้าวข้ามมาสู่วันที่ 29 และประเทศไทยทหารต้องตุยไปจำนวน 2 3 4 4 2 3 นาย 4 นาย ดังไรก็ตามแต่เรามีนะคะ ร.31 แล้วก็ทหารรบพิเศษของเรานะคะ รวมทั้งผนวกกำลังกันกับ ตชด. ผนวกกำลังกันกับทหารพราน ได้มีการรักษาตาเมือนควายหรือว่าตาควายไว้อย่างเบ็ดเสร็จ และปัจจุบันนี้เมื่อเรายึดได้ทั้งหมด 4 พระวิหาร ซึ่งเป็นจุดที่จะเชื่อมต่อไปถึงนะคะ ตรงจุดนะคะ ของเกาะกูดของประเทศไทยแลนด์ และเกาะกูดนั้นน่านน้ำประมาณ 24,000 ตารางกิโลเมตร ดิฉันได้ข่าวว่าอเมริกา บริษัทอเมริกาที่ต้องการก๊าซธรรมชาติ บริษัทฝรั่งเศสที่ต้องการก๊าซธรรมชาติ ทั้งสองประเทศ ท่านเนี่ยไปล็อบบี้กับฮุนเซนไว้แล้วใช่หรือไม่ อเมริกากับฝรั่งเศสที่คุณกำลังอยู่เบื้องหลังประเทศกัมพูชาในเวลานี้ ในช่วงสถานการณ์บานปลาย ท่านต้องการแก๊สธรรมชาติที่อยู่ภายใต้ทะเลไทยของไทยแลนด์ใช่หรือไม่ ท่านก็เลยเข้าข้างประเทศขแมร์ใช่หรือไม่ ท่านได้ไปล็อบบี้ผลประโยชน์ส่วนตัวของทั้งสองประเทศของท่านใช่หรือไม่ แล้วท่านก็เลยเข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน ระหว่างประเทศไทยกับประเทศขแมร์ใช่หรือไม่ ดิฉันถามว่าใช่หรือไม่ ดิฉันถามว่าใช่หรือไม่ และท่านเนี่ยได้มีการล็อบบี้กับทักษิณ แซ่อวย พ่อของนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าโดยตรงของรักษาการนายกรัฐมนตรี แล้วใช่หรือไม่ ทักษิณ ชินวัตรเป็นคนอยู่เบื้องหลังเกี่ยวกับผลประโยชน์ 50-50 ระหว่างประเทศเขมรกับประเทศไทย กรณีของการใต้เกาะกูดทะเลไทยประมาณ 20,000 กว่าตารางไมล์ ตารางกิโลเมตรนั้น เป็นผลประโยชน์ที่พวกท่านอเมริกัน และก็ฝรั่งเศสกำลังจะแย่งกันใช่หรือไม่ มันเกี่ยวอะไรกับประเทศไทย และมันเกี่ยวอะไรกับประเทศขแมร์ คำถามก็คือประชาชนชาวไทย เด็ก 8 ขวบต้องตุยไป เป็นเพราะผลประโยชน์ของพวกท่านเนี่ยใช่หรือไม่ อะไรที่เรียกว่าสันติภาพคะอเมริกา อะไรที่เรียกว่าสันติภาพคะยุโรป UN อะไรที่เรียกว่าสันติภาพคะประเทศฝรั่งเศส สันติภาพของพวกท่านมันคือผลประโยชน์ใต้ทะเลของประเทศไทย ซึ่งเป็นอธิปไตยของประเทศไทยใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยอย่าเสือกมากนักเลยอเมริกาและฝรั่งเศส เพราะพวกท่านไปแทรกแซงที่ประเทศยูเครนกูก็ไม่เห็นยูเครนมันจะสงบสุข ท่านไปแทรกแซงที่อิหร่าน แทรกแซงอิสราเอลปาเลสไตน์ฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะสงบสุข ท่านไปแทรกแซงที่ประเทศอัฟกานิสถาน ซีเรีย ท่านไปแทรกแซงที่ประเทศลิเบีย และไปแทรกแซงที่ประเทศหลากหลายประเทศมากเลยค่ะ แต่ดิฉันก็ไม่เห็นว่าท่านจะประสบความสำเร็จในการแทรกแซงเหล่านั้น ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คะดิฉันคิดว่าท่านควรที่จะหยุดแทรกแซงนานาอายรประเทศ และท่านอย่าเห็นว่าประเทศไทยหรือประเทศใด ๆ เป็นประเทศด้อยพัฒนาอีกต่อไป เพียงแค่ท่านเนี่ยผิวขาว พวกดิฉันเนี่ยผิวสีน้ำผึ้งอย่ารังเกียจเดียดฉัน และคิดว่าประเทศดิฉันด้อยพัฒนา ประเทศดิฉันเนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว มีมนุษยชาติ มีมนุษยธรรม มีอารยะ แต่ท่านสิคะ ท่านเป็นนักธุรกิจที่มีอารยะหรือไม่ การรักษาไว้ซึ่งชีวิตของพี่น้องประชาชนการรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของประเทศชาติ นี่มันเป็นสัญชาตญาณและก็ DNA ของประชาชนชาวสยามและก็ประเทศไทยมาโดยตลอดนับหลายพันปี ดังนั้นพวกท่านเนี่ยเพิ่งจะมีประเทศไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง ที่เรียกว่า United of America เพราะว่าท่านเนี่ยไปปล้น เอาทรัพย์สินท่านไปปล้น เอาทรัพย์สมบัติและที่ดินของอินเดียนแดงมา ท่านจึงเรียกตัวเองว่า United States of America เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เป็นเจ้าของแผ่นดินที่อเมริกาที่แท้จริงคืออินเดียนแดง ท่านได้ดูแลเจ้าของแผ่นดินอินเดียนแดงแล้วหรือไม่ อินเดียนแดงเป็นใคร อินเดียนแดงเป็นเจ้าของแผ่นดินอเมริกา แล้วอินเดียนแดงเป็นคนที่ปักหมุดค้นพบ และใช้ชีวิตอย่างสมตะอยู่ที่อเมริกา แต่ปรากฏพวกท่านใช่ไหม มาจากสวีเดน มาจากอังกฤษมาจากอะไรต่างๆ เสร็จแล้วก็นั่งเรือสำเภาไป แล้วก็ไปปัก เสร็จแล้วก็ล่าเล่นเกม ล่าหัวอินเดียนแดง ในพื้นที่ที่ท่านก่อนจะประกาศเป็น United States of America ใช่หรือไม่ ดังนั้นการที่พวกท่านเนี่ยมีพละกำลังและมีจิตใจที่อำมหิตกว่า ไม่มีอารยะ ไม่ได้หมายความว่าท่านจะมาแทรกแซงประเทศไทยกับประเทศเขมรได้ ประเทศไทยกับประเทศเขมรสองประเทศนี้เราเป็นเพื่อนบ้านกัน ทะเลาะเบาะแว้ง ฟันและลิ้นขบกัน หรือไม่ก็คือแม่ตีนเหยียบกัน เป็นเรื่องระหว่างเรากับมัน ไม่ได้เกี่ยวกับพวกท่าน ไม่ว่าจะเป็นจีน หรือเป็นอเมริกันก็ตาม พวกท่านมาจากโพ้นทะเลไหนก็ไม่รู้ อย่ามาแทรกแซงกิจการภายใน ดังนั้นอย่างไรก็ตามแต่ วันนี้โฆษกรัฐบาลอาจจะพูดแบบนี้มิได้โฆษกกองทัพมิสามารถพูดแบบนี้ได้ แต่ขณะเดียวกันประชาชนคนไทย 70 กว่าล้านคน พร้อมเพรียงใจกัน เขาไม่ได้มอบฉันทะให้ดิฉันมาพูด แต่ดิฉันมีสติปัญญาความรู้ความสามารถ ดีกรีระดับด็อกเตอร์ โดยทุนการศึกษาจากอธิการบดีอาทิตย์อุไรรัตน์มหาวิทยาลัยรังสิต ขอประกาศให้ชาวโลกและอเมริกันทั้งปวงทราบว่า ดิฉันขออนุญาตพูดในนามประชาชนคนไทย ว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้เขมรมารุกรานประเทศไทย มาสังหารเข่นฆ่าชีวิตของเด็ก 8 ขวบ 3 ขวบ 8 ขวบ 5 ขวบ และลุกลานของบุคคลผู้ซึ่งกำลังป่วยกำลังกระเสาะกระแสะกำลังมีการคลอดบุตรคลอดลูกอยู่ในโรงพยาบาล และตอนนี้เขมรได้มีการกระทำการทั้งปวง โดยขัดสนธิสัญญาเจนีวาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีการบอมไปที่โรงพยาบาลที่เคยรักษาเขมร ด้วยมนุษยธรรม มีการบอมไปที่บ้านประชาชน พ่อแก่แม่เฒ่าต้องสูญเสียลูกหลานวัย 8 ขวบ ซึ่งผิดหลักมนุษยธรรมของโลก และนอกจากนั้นแล้ว ยังมีการบอมไปที่ชุมชนและหมู่บ้านปั๊มน้ำมัน และร้านสะดวกซื้อ ซึ่งมีประชาชนเข้าไปจับจ่ายใช้สอยตามปกติ แม่และลูกกอดกันกลม โดยที่ไม่สามารถออกมาจากร้านสะดวกซื้อนั้นได้อีกต่อไป และชีวิตก็เขาหาไม่แล้ว โดยลูกและพ่อของเขาอีกที่เหลือ ปราศจากซึ่งครอบครัวไม่เหลืออะไรเลย เพราะว่าจรวด BM ของประเทศกัมพูชาที่ซื้อมาจากรัสเซีย ดร.mallikaในฐานะประชาชนคนหนึ่งขอพูดแทนประชาชนทั้งปวง ว่าปัจจุบันนี้เราได้อดทนอดกลั้นถึงที่สุด และผ่านไปทั้ง3สนธิสัญญาไม่ว่าจะเป็นออตโตวาเจนีวาเขมรรุกรานแล้วก็ได้มีการโจมตีชุมชนและชีวิตของประชาชนไม่ใช่เพียงแค่ฐานทหารของประเทศไทยเท่านั้น ส่วนทหารไทยต้องตุยไปไม่ต่ำกว่า8ราย ขณะเดียวกันประชาชนต้องตุยไปไม่ต่ำกว่า14รายทั้งหมดเป็นเพราะอะไร ขณะเดียวกันเขมรหลังจากไปจับมือโดยฮุนมาเน็ตที่ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่28ที่ผ่านมา ผ่านไปตั้งแต่ช่วงเวลาของ 5 นาฬิกา PM หรือเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 28 หลังจากที่มีการตกลงเรื่องเกี่ยวกับหยุดยื้อแต่ปรากฏว่าผ่านไปในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 28 ข้ามไป 1 นาทีของ 29 เดือน 7 ปี 68 เขมรปรากฏว่าได้มีการบัญชาการจากนายฮุนเซนซึ่งเป็นประธานวุฒิสภาและเป็นพ่อของผู้นำประเทศกัมพูชาและเป็นผู้นำตัวจริง ได้เสือกทุกเรื่องในประเทศกัมพูชา และได้มีการบัญชาการให้หน่วยทหารส่วนตัวของตัวเองประมาณไม่ต่ำกว่า 10,000 นาย ประชิดชายแดนไทยหลังเที่ยงคืน ตะลุยบุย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 คุกรุ่นจนกระทั่ง9โมงเช้าของวันที่ 29 เดือน 7 ปี 68 เขมรหรือกัมพูชาก็ยังไม่หยุดยือยังไม่หยุดตะลุยบุย ดังนั้นข้าพเจ้าในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยจึงขอได้มีการประกาศ ให้พี่น้องประชาชนทั่วโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นเมียฝรั่งอยู่ประเทศใดและไม่ว่าใครก็ตามแต่จะเป็นนักศึกษาเรียนแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประเทศใดและนักเรียน5ขวบ6ขวบ7ขวบที่โรงเรียนอินเตอร์หรือโรงเรียนใดทุกคนช่วยใช้ศักยภาพด้านการทับศัพท์ภาษาอังกฤษภาษาขแมร์และก็ภาษาทุกภาษาในโลกใบนี้ที่จะสื่อสารให้ทั่วโลกทราบว่า ขแมร์เขมรกัมพูชา เปิดก่อนยือก่อน ละบุยดุยก่อนตะลุยวุยก่อนและเขาไม่หยุดยือเขาไม่ได้หยุด ของความเป็น DNA อำมหิต เขาไม่หยุดเขาไม่เห็นหัวประชากรเขาเป็นอาชญากรทางด้านสงครามโลกเขาเป็นอาชญากรของโลกเขาเป็นอาชญากรสงครามโลกใบนี้ต้องนำสองพ่อลูกตระกูลฮุนไปขึ้นสู่ศาลโลกเกี่ยวกับอาชญากรรมโลกเดี๋ยวนี้ ทั้งหมดนี้เป็นการประกาศ นะคะจากดร.mallika บุญมีตระกูลมหาสุข ดิฉันมีชื่อกลางนะคะบุญมีตระกูลเป็นชื่อกลาง มหาสุขเป็น last name นามสกุลดร.mallika เป็น surname mallika surname ดิฉันคือดร.mallika certificate ของฉันจบปริญญาเอก ดังนั้นดิฉันจึงชื่อว่าดร.mallika บุญมีตระกูลมหาสุขวรรคทุกตอน และดิฉันเป็นอดีต ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและดิฉันเป็นกรรมาธิการ ด้านความมั่นคงในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและดิฉันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปี 2565 แม้เวลาไม่นานมากแต่ดิฉันก็เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นกรรมาธิการทางด้านสตรีและเป็นกรรมาธิการทางด้านความมั่นคง2กรรมาธิการนี้ อย่างไรก็ตามดิฉันเป็นสมาชิกสภาหรือสส ของสภาผู้แทนไทยที่ได้สร้างกฎหมายให้กับประเทศไทย3ฉบับซึ่งอยู่ในขั้นตอนสำนักงานเลขาธิการก่อนที่ดิฉันจะออกจากสมาชิกสภามา และดิฉันเองก็อยากจะประกาศให้จากชาวโลกทราบว่า ไม่เพียงแค่ดิฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน TikTok และไม่เพียงแค่ดิฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในพื้นที่ของโซเชียลมีเดียในประเทศไทย แต่ดิฉันเป็นอดีตสมาชิกสภา ดิฉันเป็นอดีตผู้บริหารระดับต้นของประเทศไทย ดิฉันจึงขออนุญาตให้ถ้อยแถลงแก่พวกท่านวันนี้ เวลาตอนนี้ 01.03 นาฬิกาของวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 เป็นหลักฐานไว้ว่าประเทศกัมพูชาได้มีการรุกรานประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง หลังจากแม้จะมีสัญญาหยุดยิงที่ประเทศกัวที่ประเทศมาเลเซีย แต่ปรากฏว่านั่นเป็นละครฉากใหญ่ที่ตบหน้าชาวโลกของฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นผู้นำของประเทศกัมพูชา แต่ปรากฏเบื้องหลังของฮุนมาเน็ตมันคือฮุนเซนซึ่งเป็นอดีตผู้นำและเป็นประธานสมาชิกวุฒิสภาของประเทศกัมพูชาได้มีการสั่งการเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มกำลัง แล้วก็ให้กำลังของตัวเองส่วนตัวบุกมาประชิดชายแดนไทย แล้วก็ได้มีการลุกเข้ามาโดยมีการตุลีบุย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 เผยแพร่เป็นสื่อโดยทั่วไปสามารถทุกท่านดูได้จากดาวเทียมที่อยู่บนหัวกระบาลของฝรั่งทุกคนของพวกท่านทุกคนของสื่อมวลชนทุกคนและรวมทั้งดาวเทียมที่อยู่บนหัวกระบาลของประชาชนชาวไทย 70 ล้านคนทุกคน ท่านดูได้เลยว่า ภาพถ่ายดาวเทียมจะเป็นสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดที่ท่านจะดูได้ว่ากัมพูชาไม่หยุดยิง และกัมพูชาได้รุกรานประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 28 29 และ 30 กำลังจะข้ามวันที่ 29 กำลังสู่วันที่ 30 ตอนนี้ 1:05 นาทีมันยังไม่หยุดยิงค่ะพี่น้องประชาชน โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่นะคะ อย่างไรก็ตามแต่นะคะ ใครที่ทราบนะคะ การแถลงข่าวถ้อยแถลงของดร.mallikaนะคะใครที่ทราบการแถลงข่าวของดร.mallikaในค่ำคืนนี้ 0 นาฬิกานะคะประมาณ 30 นาทีจนกระทั่งเมื่อกี้นี้ 01.06 นาฬิกาของวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะดูดไปลงใน TikTok ในพื้นที่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียและก็ YouTube ของทุกท่านได้ตามสบาย พร้อมกับ generate เป็น AI ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาทุกภาษาให้กับชาวโลกได้ทราบได้เลยดิฉันมอบลิขสิทธิ์นี้ให้กับพวกคุณไปเพิ่มเติมนะคะไม่ใช่ดัดแปลงนะคะ ไปแปลเป็นภาษาของทุกภาษาที่คุณเข้าใจได้เลยแม้กระทั่งภาษาขแมร์เชิญเลยค่ะทุกคน